สวัสดีครับ วันนี้พบกับ โตโยต้า รีโว่ นะครับ ปี 2020 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดคันนี้กันเลยครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับ คันนี้เป็น โตโยต้า รีโว่ นะครับ เป็นกระจังหน้าหมูป่านะ โฉมปี 20 แล้วนะครับ ข้างหน้าเป็น กระจังหน้าสีดำนะครับ โลโก้ Toyota ใหญ่ๆเลยแบบนี้เลยนะครับ ไฟเป็นฮาโลเจนนะ ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าโฉมหมูป่าเพราะคล้ายๆเขี้ยวหมูป่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงล้อกัน ล้อเนี่ย เป็นล้ออัลลอยโรงงานเดิมนะครับ ล้อขอบ 16 นะครับ เป็นขนาดยาง 215 65 R16 นะครับ แล้วก็คันนี้ยางปี 2022 นะครับ ช่วงล่างสวยๆเลยนะครับ นี่ ยังสดๆเลยนะครับ มาดูตรงด้านข้างกัน ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวข้างนะครับ แล้วก็กระจก เป็นรมดำนะครับ กระจกมองข้างเนาะ มีโลโก้ Hilux นะครับ อยู่ด้านข้างนะ สีเงินนะครับ มือจับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นกุญแจไขนะ แล้วก็ ด้านหลังล้อเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับ สติกเกอร์ Z Edition นะครับ ไฟตามฉบับ Toyota เลยนะครับ มีโลโก้ Hilux Revo แล้วก็ Toyota ครบนะครับ ด้านหลังเดิมนะไม่เคยแกะนะครับ มี ไฟดวงที่ 3 นะครับ ไฟเบรกนะ อยู่ด้านกระบะท้ายนะครับ เดี๋ยวไปชมตรงตะเข็บหลังกัน นี่ตะเข็บหลังเดิมนะครับ รอยอาร์คเดิม โรงงานนะครับ สวยๆนะครับ ด้านขวาเนาะ แล้วก็ตรงด้านซ้าย ก็เดิมเหมือนกันนะ อาร์คเดิมอยู่ครบหมดเลยนะครับ แม็กไลเนอร์ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ไม่ได้ ถือว่าบรรทุกหนักอะไรนะ มีร่องรอยการใช้งานตามสภาพนะครับ รถสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังแบบเต็มๆ มีกันชนหลังมาให้นะครับ กันชนหลัง ดำตัดกับโครเมียมนะครับ ตามที่ เห็นในคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านซ้ายกัน นี่ ด้านซ้ายคันนี้ก็สีสวยๆนะ ล้อไม่มีรอย ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ นี่ เดิมๆทุกจุดนะครับ นี่โลโก้ Hilux อะไรก็อยู่ครบนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ล้อ ยาง ปี 22 ทั้ง 4 เส้นนะครับ นี่สวยเดิม เดี๋ยวไปดูแชสซีกัน เชสซีหลัง มีประมาณนี้นะครับ สวยดำนะครับไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับนี่โครงสร้างด้านในนะ ด้านล่างนะครับเดี๋ยวก้มให้ดู ด้านหลังจะเห็นได้ชัดนะครับนี่ สวยๆนะครับ นี่จะเห็นได้อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในกัน ภายในรถนะครับ เริ่มตั้งแต่เปิด ประตูมานะ จะเป็น ประตูด้านข้าง จะเป็นผ้าตรงนี้นะครับสลับกับตรงพลาสติกนะครับ นี่ก็ สภาพยังสวยนะไม่ได้ช้ำเลยนะครับภายในแล้วก็กระจกมองข้างเป็นด้านขวาเป็นออโต้นะครับปรับไฟฟ้าทั้ง2บานเลยเนาะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดล็อกอยู่ด้านขวานะครับแล้วก็ปุ่มล็อกกระจกนะครับปรับ กระจกมองข้างได้นะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวไปชม นี่ตรง มีปุ่มเปิดฝากระโปรงแล้วก็ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ได้ให้ดูด้าน คันเร่งนะครับสวยๆรถไม่มีน้ำท่วมนะไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ หุ้มหนังนะครับ นี่สวยๆนะไม่ช้ำนะครับ คันนี้ไม่ เดี๋ยวผมเปิดเลขไมล์ให้ทีแล้วกัน มาชมกันต่อนะครับตรงเลขไมล์นะครับคันนี้ไมล์ 119,000 กิโลเท่านั้นนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับ นี่ ตรง วิทยุตรงกลางเป็นจอสัมผัสนะครับ นี่เชื่อมต่อบลูทูธ FM ได้นะครับใช้งานได้ครบทุกปุ่มนะครับ คลิกวิทยุให้
เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย เป็นกันเองเป็นที่
โอเคครบถ้วนนะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงปุ่มกดไฟฉุกเฉินนะครับไฟผ่าหมากนะมีนาฬิกาตั้งได้นะครับ แล้วก็แอร์ เป็นปรับมือนะครับทนทานเลย มี ตัวระบบ เสียบจุดบุหรี่ ทั้งสองด้านเนาะแล้วก็ใช้ชาร์จไฟได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ120 โวลต์นะครับเกียร์เป็น6 สปีดนะครับ อันนี้มีเบรกมือมาให้นะครับตรงนี้เลยนะครับมีแอร์แบ็กมาให้นะครับไฟเตือนแอร์แบ็กนะครับตรงนี้ นี่ด้านซ้ายแล้วก็ ด้านขวาเนาะตรง ผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับเบาะคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะสลับด้ายขาวนะครับเปิดแคปได้นะครับ นี่เปิดแคปกว้างๆเลยประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวไปชมตะเข็บกัน ตะเข็บ น็อตประตูเดิมนะไม่ได้ผ่านการไขน็อตมานะครับ ให้ชมนะครับนี่ ประตูเดิมนะครับแล้วก็อาร์ค ให้ชมเม็ดอาร์คนะไม่เห็นละ อาร์คประตูขวาเดิมอยู่ครบนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ สีเดิมโรงงานโตโยต้านะครับไม่ผ่านการทำสีนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงแคปหลังกัน นี่น็อตหลังเดิมไม่ผ่านการไขนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนเดี๋ยวไปดูทางด้าน ซ้ายกันบ้าง อ๋อกุญแจเป็นรีโมทนะครับลืมบอก กุญแจรีโมทเนาะ คันนี้มีกุญแจมาให้1ดอกนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านนี้กัน น็อตเดิม ด้านขวาก็ด้านซ้ายก็เดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะ นี่ อาร์ค เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดิมนะครับนี่ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับไม่ได้ตัดต่อแน่นอนนะครับ ตรงแคป ให้ดูทั้งหมดเลย นี่น็อตแคป นี่อาร์ค แคป เดิมหมดเลยนะครับ สวยๆนะคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปชม ห้องเครื่องกัน เดี๋ยวต้องขอผู้ช่วยนะครับเปิด <laughs> ฝากระโปรง ให้ชม เปิดได้ไหมโอเค อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องเดิมไม่ผ่านการแกะนะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบใกล้ๆนะครับอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะเดี๋ยวต้อง ล้างทำความสะอาดก่อนปล่อยให้ทีหนึ่งนะครับ นี่ตามที่กล้องมองเห็นนะ เครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ นี่คาน ด้านขวานะครับ เดิมนะครับแมทอาร์คเดิม อยู่ครบนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยอะไรทั้งปวงทั้งสิ้นนะครับมก.ตรงนี้นะครับของเดิมโรงงานโตโยต้านะแผ่นเพจเดิมนะครับ ข้างหน้าเดิมแน่นอนนี่ นะครับ แบบละเอียดละเอียดนะครับคันนี้ สวยๆนะครับมี แผ่นกันความร้อนนะครับฝาเดิมโรงงานโตโยต้านะครับ นี่ โอเค โลโก้อะไรอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดคันนี้กัน เดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงก่อน โอเค เดี๋ยวรถทุกคันเราต่อภาษีปี 2569 ให้นะครับ โอเค สำหรับ เจ้าคันนี้นะครับเป็น โตโยต้า รีโว่ นะครับ Z Edition นะครับ ปี 2020 นะครับ ไมล์ 119,000 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ เราเปิดราคาขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่ร้านมีรับประกันเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ให้นะครับ มีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้นะครับ สนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ